อย่า
อืม
สองอะ เอาเอื่อยเอา
ไปก็เข้มมา
โอ้
คือมาเสีย
หิวกลางคืน
นี่เบิ่งน้องตักกะแตนเคลื่อนจนเหือแตกหมดทั้งที่บ่ได้กินเผ็ดเลย
เดี๋ยวเรา
กินจนได้พี่น้องเอ้ย
บวิดบวิด
บ่ร้อนกลืนน้ำลายเนาะ
โอ้คือไวเกิน
เพราะว่าน้องแปงกินเป็นตาแสบเด้โซบนดุดจวดจวดเข้าไปก็แสบอยู่อันแบบนี้นะ
นี่ก็มาดิปะ
เขาข้าวไปที่ไหน
เรจี
อืมน้ำลายไหล
ซิมซิม
อ่ะรีวิวเลยไหม
รีวิวแม่เจ้าเป็นคนตำ
คนต่ำเนาะ
คนตำรีวิวได้
อ้าวข้อสีอาบ่ได้นี่
เป็นยังอาบ่เลยอาย
สวบแล้วแหละสวบไวๆแล้วแหละ
สองกูจะแตกแตกพอด
สวบกลับแล้วนะ
อย่า
อืม
สองอะ เอาเอื่อยเอา
ไปก็เข้มมา
คือมาเสียบคักใช่ปะ
โอ้กลืนน้ำลายน้ำเลยเนี่ย
ไปก็เข้มมา
มดแท้เสื่อมค่ะ นี่
อืม เอาจะบ่กินแต่
ใครเจ็บท้อง
วีเนี่ยจังหน่อยก็ได้
คือบ่กิน
โอ้ย เจ็บท้องเอ้ย
มาไม่ได้นี่ซื้อมาอย่างบ่ได้แนะนำตัวเลย
นาง ตั๊กแตน
ตักกะแตน
น้องตั๊กแตน
น้องใหม่มาเลย น้องไม่
อืม
น้องไม่
น้องไม่มาเรื่อย
เออสั้นๆมาเตอร์
ตักกะแตนห้องเพลงม่วนไหน
ๆ คนละคน
ว่างๆต้องมาห้องเพลงปันฟังแล้วตักกะแตนนี่ห้องเพลงม่วนได้อเอากินตำอีกแล้วมื้อนี้ <laughs> ตอนเว้นตอนอันตอนเว้นเราบ่พากันกิน พากันมากินกลางค่ำกลางคืน แล้วพากันอุกใจแล้วบัดนี้ เรื่องเข้าห้องน้ำ
หิวกลางคืน
นี่เบิ่งน้องตักกะแตนเคลื่อนจนเหือแตกหมดทั้งที่บ่ได้กินเผ็ดเลย
เซรั่มเซรั่มนารา
เอออ๋อ
ว่าสิเว้า ทาค่อยทาเซรั่มนาราเด้อ
โอเคเนาะนี่เด้อผู้ได้อยากงามทาตามน้องเลยสิได้งามคือน้องเนาะ
โอ้ยเห็นดิ
แล้วก็
ขายครีมไปน้ำบ่
เออ
จกเงินก่อน
แล้วก็สิได้ยิ้มบ้านคือน้องอีกเนาะถ้าทาเขาไป น้องแปงก็ทาแป้งบ่นี่
เอาน้ำอันนั้นมาออกมาแม่รู้เอาน้ำหวานมากินมาเจาะ
อืมนะ
ยอมคนมีเงินนี่เด้
เอาเจาะมา
ฮาแล้ววะตำกุ้งแล้วมันหลายขนาด
เออ
เดี๋ยวก็สิจ่ายดอก
ตำกุ้งสด
เอาน้ำอย่างเอาน้ำเป๊ปซี่บ่น้ำอย่าง
หมักอะโวคาโด
เอาน้ำแดง
น้ำอะโวคาโดได้ยินบ่
เอาแบบสิ เอาเป๊ปซี่เด้อ
เอาน้ำ
อ๋อนำอันขวดน้อยๆหั่นบ่
บ่บ่ดอกเป๊ปซี่นะบ่เอาน้ำอื่น
อันน้ำแดง
บ่เอาอันนำเฮากินขวดน้อยๆมื้อนั้นหั้นนะมาจากซ่องขวด
เอาอยู่เด้อรอด จะแลมรอด
น้ำอันสีเขียวๆนะ
น้ำเมลอน เออ
น้ำแข็งจะเมื่อแล้วแต่เอา
เออ
นี่
มาเลยไหม
โอ้โหซ่องคนสิกินแนวได้ให้มันหมดเบิ่งดูนี่
ใส่เชือกมาเลย
ไอ้เฟิร์นเจ้าก็มากินเหรอไหม
บ่บ่อายบ่ค่อยมักปานใด
เอื้อยอันกินผู้เดียวเมื่อกี้นี่โคกนึงแล้วท้าบอกเจ้าบ่มาจากเทื่อท้าไปท้ามาเห็นน้องนี่นายกไก่ไปให้อีก โอ้แซ่บแล้วเดี๋ยวนี้
เค็ม
กินหลายคนเด้เมื่อกี้นี่กินสี่ห้าคนก็เลยหมด
เมื่อแต่เงินสิเจ้ากินเค็มแต่สิเจ้าเฮ็ดเฮ็ดเค็ม
อืมคือเห็ดเข็มบ่ละลดเกลือความปะ
ค่อยนี่นะ ค่อยเลยเฮ็ดฮะอือ
รถเกลือข้อง
บ่ละเกลือความ
ก็อีแม่น่ะบ่ได้กินเค็มค่อยก็อีพ่อกินเค็ม
บ่ละเจ้าตั้งใจเฮ็ดเกลือ
อ๋อ
เกลือความเทื่อหน้าจังบ่ได้เฮ็ดกิน เพราะเจ้าบ่อยากเฮ็ด <laughs> เนาะน้องแปงเนาะบ่อยากเฮ็ดแล้วก็เลยตั้งใจเฮ็ดบ่แซ่บนะ
เฮ็ดกินแล้วระวังเค็มแน่
เออ
ยังไม่ได้ศึกษาอีกว่ะ
เจ้าบ่อยากติเจ้านั่งเบิ่งค่ะเจ้าบ่อยากติ
อย่างอยู่
คือบ่กิน
เจ็บท้อง
ให้อีพ่อซิม ให้อีพ่อซิม
เอากิน
อีพ่อว่าแซ่บแซ่บว่ะ
กินละแม่มันบ่เจ็บนี่
ค่อยขาเจ็บกระเพาะ
ซี่ซำนี้ซื่อๆธรรมดา
นางบ่ได้ไปหาอียิ่งบ่
ค่อยแต่
อืม
บ่ยังค่อยขาเหียนอยู่ยังเลยขึ้นไปลิ้นนะ
บักแม็กกี้เด้
บักแม็กไปเฮียนต่อเฮียนอยู่เวียง
เนี่ย เออสาวน่ะ
อืม มันคือบ่แยบๆวะ
อัน
เออมันคือมันเนี่ย
เว้าเว้ายกพ่อค้าเนาะพ่อค้าเอานำมาให้ถ้ามาเท่าได้พ่อค้าบอกว่า16,000บอกว่าวันนั้นจังจ่ายเด้อถ้าลืมแล้วบ่จ่ายพ่อค้าตอบเออ แสดงว่าเดี๋ยวได้พ่อค้าตอบเออนี่
เป็นคนไม่ง่าย
ใจดีแล้วขอเจ้าเนี่ย
ฝุ่นจับไปใส่กินต่ำถ้าใส่ได้
มันเฮาบ่มีผักเนาะ
มันได้ซอกอย่างซอก
กลืนน้ำลายแล้วน้องตะกะแตนนี่
อย่าแล้ว
บ่ร้อนละกินแม่น้ำนี่นะกินได้อีบ่น้ำกินต่ำบ่ได้กินน้ำก็กินบ่ได้แล้วเนาะ
บ่พอ
บ่พอกิน
เจ็บท้องอะกินน้ำบ่ได้อะสิ
อีเป้งก็ห้างสแต็กเป็นตาแซบห้ามันนี่
อืมค่ะ
เออกลืนน้ำลายแล้วแหละ
ส่งบักเสาอะเยอะๆ
โลนะเดี๋ยวนี้
กินจนได้พี่น้องเอ้ย
พอละ
บวิดบวิด
บ่ร้อนกลืนน้ำลายเนาะ
อดบ่ไหวแต่
เพราะว่าน้องแปงกินเป็นตาแสบเด้โซเพิ่นดูดจวดจวดเข้าไป โอ้ยคือมาเป็นตาแสบแถวซั่น
ตอนหุ่งแสงแซ่บหุ่งบ่เลยอะ
กินจนได้สุดท้าย ดูดดูดคืนเด้ดูดแข้งเอาจนได้ ตากล้องก็กลืนน้ำลายแล้วปะนี้จังน้อยสิกินน้ำเลยรีบ
มีพัก เริ่มแล้วตากล้อง
มีพักกลับคือมื้อนั้นเนาะ
เขาไปคนอยู่ในเฮือนพ่อค้านะ <laughs> มีผักย่างเก่าออกมาให้หมด
มีแต่เม็ดผักกาด
เอาไปผ่าน
กับอันหัวห้าน
น้ำนี่น่ะ
บ่แซ่บเลย
บ่แซ่บเลยบ่แซ่บเลยนะสู้คือท้องแล้วสู้คือ
ตัวนี้แซ่บ
เอาคิดว่าเว้าลิ้นเว้าแท้ติ
บ่แท้มันจางๆไม่กินสิ
เอามาเอา เอามาให้ตักแตนชิมมั้งเนาะ
อืมนะมันขวดเลย
เออเอาลองสิมึงดูเอา ให้หมดเลยเอาสิมึงดู ยกให้เจ้าเลยค่ะ
ฟ้องฟ้องพ่อค้าได้กูดว่าบ่แซ่บ
บ่ต้องค่ายให้มันเด้อเถอะนะมันเด้อ
บ่ต้องขายให้มัน
อะไรล่ะว่าว่าคันกับบริเหตุเพราะว่า
นี่ อันนี้มันท่านั่งผู้สาวแล้วนี่
รุดมันละรุดมันละ
เป็นกันเองแล้วแหละอย่าเว้ายอกซื่อๆพุ่นน่ะขนาดว่าแสบได้นี่เครื่องตุกแล้วแสบสิซ้ำได้บ่ญาติกันกินพุ่นบ่ใส่เอาจอกมาเงี้ยนปั่นซิมดู เป็นจังได
ผักอยู่
คักอยู่เนาะ
นี่ก็กินน้ำมัน
เศร้าเอื้อมหานี่
นี่ก็กินน้ำมันหนึ่ง
ฮะดีกว่ากินน้ำบ่นึง
น้ำล้างจาน
เอามันคือส้มๆเนาะหรือว่าเป็นหยอนห้ากระทู้แก้วมาวะ
มัน
มันจางให้ก็ได้กินจากอืมน้ำมากมาย
ส้มๆจาง
อืมก็แซ่บอยู่อันแบบนี้น่ะ
โอเค
นี่ก็มาดิปะ
เขาข้ามไปที่ไหน
ประเทศจีน
กิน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 ให้มันหมด โอ้ไกลแล้วไกลแล้วไก่สิได้เข้าห้องน้ำแล้ว
ๆสาวเจ็บท้องเลย
โอ้บ่หนาวปานใดมื้อนี้เนาะ
แม่น
กินทำไมนี่นะ
โถยแล้วเจ็บท้อง
ห้องนี้นะแล้วกินนะ
โถย
กินแม่น้องกูด
แซ่บบกูด
บ่แซ่บ
เอาก็ต้องมากูดเสียวก็กูดมันดีไล่ดิก็ทำมาแสบมากูด
พูดพูด
เออกูดกูดตบเข้าไป
อืม
สลัดแซ่บ
เออ เมลอนเมลอนเลย <laughs> ลอนแอลบังดูลอนแอลบังดูเมลอนนี่
อีเดียวต้องลอง
เพิ่นต้องอันนั้นได้นั่นก็เพลงเพิ่นแอวลั่นปัดได้
อืมแปลงโถนยังนะ
เออ เอาบังดู ลืมห้ามตู่มาเนาะ
เต้นจะไข่แตะ
แอลลันปัดลันปัดบ่แม่น
มันออกตู้มาแล้วก็เปิดก็เต้นอยู่บ่
อืมเก็บให้เอ้ย
เก็บอันนี้เลย
เต้นฮะแม่นบ่เต้นบ่มื้อนั้นน่ะ
กันซื้ออยู่ฝั่งไทยหรือ
เต้นน้อยหนึ่ง
เออน้ำ
ได้อันนี้
พากันเต้นน้อยนึงว่ะ
แมว อืม
กันซื้ออยู่ฝั่งไทย
เออ
มันนำเอาเพียงเดียวอยู่
หัวไง
เออลมลมไปเลย
อันนี้อันนี้
แม่น
บ่มา
โจร
เวลาโอลมกันอะไรนี่ส่วนกันมานั่งแล้วลมกันลิ้นอะไรนี่
อันยามเหมือนยามหนาวเลยเพิ่นยังกันใจหมวกอยู่เลยเออว่าว่าช่วงคริสต์มาสอะนะ
แต่
เพิ่นสิมีแบบกล้องของคุณของขวัญได้เต็มตึงแถวนี้
มาเอ้ย อืม เอาลงกันผู้บ่าวบ่มัก
เอาลงแล้วผู้ว่ามักสิเอาลงเห็นยัง
ไอ้คำพรยังหมักอยู่เนาะ